เป็นช่วงที่แบบตอนนั้นของขาดตลาดทุกเขาบอกว่าเขามีแล้วทุกคนก็ซื้อนะครับซื้อมาติดร้านไว้เพื่อช่วยคนไข้ในชุมชนของคุณก็ตาม เขาปิดร้านหนีไปเลยครับ สิ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือแพลตฟอร์มพวกนี้ครับมันไม่ได้ถูกออกแบบมาในการดูแลเรื่องความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งอำนวยความสะดวกในการที่จะหาสินค้าก็ตาม วันนี้คุณอาจจะเจอสินค้าครับผ่านไป 15 นาทีถูกยิงเข้ามาอีก 400 ภาพ หายไปละ คุณต้องใช้เวลามากในการไถหาสินค้า แค่ทุกวันนี้จะซื้อของเข้าร้านโทรหาผู้แทนโทรหายี่ปั๊วเปรียบเทียบราคา 2-3 เจ้า ก็หมดเวลาละต้องมาเจอไลน์อีกนะครับ โอเค อีกมุมหนึ่งครับมาพูดในเรื่องของกลยุทธ์นะครับถ้าเราจะเรื่องกลยุทธ์แล้วสถานการณ์อันวุ่นวายต่างๆมากมายเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะใช้กลยุทธ์อะไรดีในการที่จะ เข้าไปเล่นในตลาดเนี่ยครับผมลองทำให้ดูเลยผมลองเปิดเป็นหมวดไม่ระบุตัวตนนะครับมันก็จะล้าง cache หรือการค้นหาถ้าวันนี้เรา search ร้านขายยา นะครับ กระบวนท่าที่ร้านขายยาจริงๆต้องทำอะครับ ก็คือ Google Map คุณลองนึกดูวันนี้เราจะหาร้านกาแฟหรือร้านอาหารให้คุณภรรยาหรือคุณผู้หญิงสักนะครับเวลาเอาไปด้วยกัน พอคุณ search Customer Journey ของคุณทำไงคุณ search Google ครับมันวิ่งไป Google Map มันวิ่งไป Google Map คุณนั่งอ่านรีวิวละ นะครับ แล้ววันนี้คุณทำรีวิวหน้าร้านยาหรือยังคุณไปร้านกาแฟร้านข้าวคุณยังดูรีวิวเลยนะครับ แล้วก็สำคัญสุดเลยครับเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆไม่ว่าคุณจะโพสต์สิ่งใดๆก็ตามนะครับบน Facebook